เก็บดอกอัญชันกันจ้า ดอกอัญชันสวยๆ ดอกอัญชันสวยๆ หนูนารินอยากกินดอกอัญชันกับส้มตำค่ะทุกคน เก็บดอกอัญชันกัน โอ้ย แถวนี้เขารู้สึกว่าเขาหุบหมดแล้ว ดอกอัญชันดอกใหญ่ๆ ฝ่ายนี้กันค่ะ เก็บดอกอัญชัน นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ เก็บดอกอัญชัน ฝ่ายนี้ก็เยอะนะ ดอกอัญชัน ดอกอัญชันสวยๆ ดอกอัญชันสวยๆ หนูนารินชอบกินกับส้มตำ โอ้ ดอกสวยๆ เลยจ้า ดอกอัญชันสวยๆ หนูนารินชอบกินดอกอัญชันกับส้มตำ อร่อยอร่อย